ดิบเหลืออยู่
สวัสดีจ้าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง
วัน
ปองไปทั่วโลก
นี้ปลูกแล้วป้าก็จะพามาเก็บจ้ะ
อ๋อมาเก็บกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเพิ่น
บ้านป้าเรียกถั่วลื่นเด้อจ้ะ
กระเจี๊ยบอ่อนๆเด้เห็นหน่วยใหญ่ๆยาวๆสีแต่อ่อนๆเด้นี่
มันกลายพันธุ์จ้ะ
นี่
เพราะดินป้าเป็นดินเหนียว
ปกติมันจะเป็นสีเขียวแม่นบ่
เออสีเขียวอันนี้มันบ่เขียวแต่มันไม่แข็ง ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกจ้ะ
อ่อน อ่อนทุกหน่วยเด้นั่น อ่อน อ่อนแล้วก็หวานนำสดๆจากต้น
จะมัน
หวานมัน
จะออกหวานมัน
ปลูกมาเอาไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย
ต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยแล้วก็
เอาอันนั้นมา หน่วยใหญ่ ปกติสุหน่วยน้อยๆไปซื้อเขาอยู่ตลาดแพงๆเด้พี่น้อง อัน10 บาท ได้น้อยๆหนึ่ง ตอนนี้เฮาปลูกอันกินเองเห็นบ่เฮาตะลงอัน ตอนเอาลงอัน เอาลงดินตอนนั้นแป๊บเดียวเอง บ่ถึงเดือนเนาะก็ได้กินละ นี่ตัดหลายเทื่อแล้วเด้นี่
ยิ่งตัดยิ่งออก
ให้ตัดให้แตกพุ่นนะ
มันจะใหญ่อย่างนี้เห็นอยู่บ่
เห็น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 
เป็นจังสี่แต่ว่ามันไม่ได้แก่
เห็น บ่แก่ดอกนี่ มันต้นนั่น เต็มต้นต้นสูงล่ะ เพราะว่าใบมันอาจสิเหลืองแน่ ทั้งพุ่น
อ้าวอะไรมาปีนต้น
มื้อนี้อันเก็บกระเจี๊ยบไปกินกับอัน แจ่ว กับน้ำพริกเนาะจ้ะเนาะจักสิกินหยังดอก พริกผักนี่แหล้วสิแซ่บพี่น้องเอ้ย
กินได้ทุกมื้อพริกผัก
พริกผักกินได้ทุกวัน
โอ้ยโอ้ยมือนะโอ้ยไปตัดยอดมันอีก
อ่ะ
จะเดือดจะเลย
เดี๋ยวอันเฮาลวกแล้วเฮาก็จังอันนั้น ก็มีอันบ่ถึง10ต้นดอกเนาะ แต่ว่ากินนำบ่ทันแหม นี่ใหญ่ละแป๊บเดียวท่าเดียว ถั่วลื่นหรือว่ากระเจี๊ยบ ลวกจิ้มพริก หวานมัน กรอบ อร่อย อันนี้ก็ฟักเขียวแนมเห็นบ่ล่ะเอาสิเบิดๆนี่
โอ้ยบวบหอม
เอ้ยบักบัว <laughs> เออฟังแต่ฟักเขียว <laughs> เออโอ๊ยมดแดงกัดโอ๊ย
โอ้ย
เออบวบหอมบวบหอมหวานนำนี่หน่วยหนึ่ง
เออ
ตัดไปหลายหน่วยแล้วน่ะ อันนี้นี่ใส่หน่วยโอ้หน่
โอ้ พี่
วยยาวอยู่
สดๆได้กินย้อนมดแดงเฝ้าไห้นี่แหละ
เออ เออนี่หวาน
เฝ้าทุกอย่างใครบอกมดแดงเฝ้าแต่มะม่วง
โอ้ยบัก
โอ้ยเฝ้าปักบวบให้ป้าพักให้ป้าอย่างดีดิ มะม่วงก็เฝ้าบวบก็เฝ้ามดแดง
หวาน
สดๆจากต้น
สดๆจากต้น
โอเค
มดแดง โอ้ยบ่ได้เอาดอกมันไปอ่อนออมกบเนาะ ออมกบก็แซ่บเด้ออมมื้อนั้นก็ออมใส่ปลาแซ่บแซ่บ บ่บักน้ำแก่บ่ล่ะเอาผักปังบ่เอาบ่ผักปัง
เอา
โอ้ย มันไม่อันมันแก่ นี่แต่หนอดยอดใหญ่ๆคือส่งสีแก่ไหมนั่น
เออมันแก่ไหมต้องรีบ
เบิ่งบักน้ำติล่ะโอ้ย พุ่นนะ
ถือให้เนี่ย
บักน้ำ
ถือให้เนี่ย
บักน้ำเดี๋ยวพุ่นนะ บักน้ำเด้นั่นน่ะ
ผักปังคนบ่อน
ใหญ่เบิดล่ะ หน่วยนั้นเอาบ่นั่นหรือมันใหญ่โพด
โอ้ ใหญ่โพด ถือให้เนี่ย
แต่บักน้ำบักเอาบักหอยมาลงเลยนั่นจักอยู่หรือบ่อยู่
เราต้องแทะหลุมตรงนู้น
โอ้ยเดี๋ยว
เบื้องต้นเดี๋ยวต้องปลูกลอกปลูกใหม่
เอามา เอาผักปังเอาหยอดมัน มีหยอดผักปังตินี่
โอ้นี่ก็จะแก่แล้ว
โอ้ย
ไหนหักได้แค่ไหน
หยอดมันใหญ่ นั่นน่ะ ทางพุ่นเด้พุ่น อันนั้นก็ใหญ่ล่ะ หยอดมันใหญ่โพด
ก็ไม่เอา มันแนวใหญ่
ระวังเหยียบต้นอันนั้นเหยียบมันแล้วเหยียบ
เออ
ตายแล้วเอาขาออกแม่ ตายละต้นอันนี้
มันเหยียบมันตายตั้งแต่เจ้าเหยียบนะเตี้ย
ใบบักกูดบ่มันตายเขียวอยู่มีกลางมัน นั่นผักปังเลยนะ
โอ้ยอีหลีตัว ผักปัง
นั่นเด้น่ะยอดหนึ่ง จริงๆผักบุ้งก็มีได้นั่นเมื่อนั้นพ่อใหญ่แล้วถากออก ยอดผักบุ้งหายเบิดเลยกำลังงามๆผลแล้วบักหมี่มาปลูกไว้ แล้วบักหมี่แล้วมา <laughs> นั่นต้นบักหมี่นั่น มันขึ้นเองบ่เรื่องมาปลูก
โอ้ เป็นอะไร
โอ้ย ตายบอกให้เอาทุเรียนมาปลูกทุเรียนมาปลูก หาเบิ่งหน่วยนี้หน่อยก่อน โอ้ยนี่หน่วยนี้ก็น้อยโพดบ่นี่ นี่ เนี่ย โอ้ย โอ้ยนี่หน่วยกำลังออกหน่วยออกปอกแอกแปกอยู่ นี่ หน่วยตอกปอกแตกแปกอยู่ เพราะหน่วยนี้ก็แก่ละ หน่วยนี่ ก็มันกำลังสีไหวแล้วล่ะ บักน้ำมันอันปีนขึ้นเทิง ดอกดาวเรืองยังกับอัน ข้อพับข้อแผบสิตายเบิด เออนั่นล่ะผักปัง อยู่ในป่าพุ่น ท้องคุณ อันนี้ก็ โอ้ยพุ่นน่ะ หอยตาบสาบอยู่พี่ ปีนทั้งต้นหมาก โอ้ย เออหมากกำลังงามหมากงามงามเนาะ เป็นตาแสบ กำลังอ่อน อยู่ตั้งผีมีบ่ ผีก็นวลน้อยๆ โอ้ ไก่ บักหุ่ง ฮะ หน่วยหนึ่งนี่อ่ะอันนี้กำลังกิน
เออ เอออันนี้ก็จะกิน
เอาโหลดนี่ เอาโหลดนี่
อันนี้ก็จะกินคือกัน
เออเอาโหลด นั่นหน่วยหนึ่ง สองหน่วย
ผักโอเค
นึกว่ามันสิบ่เป็นได้อยู่นี่ มันถืกฝนแตก ผักในสวน ผักในสวนเฮา บักกระเจี๊ยบถั่วลือ
เห็นมันอย่างนี้มันก็ไม่แก่ของมันแบบนี้เนาะ
บ่มันหวาน
สงสัยเป็นที่ดิน
มันจะหวานมัน ได้บวบหวานมาหน่วยหนึ่งกระเจี๊ยบหรือถั่วลื่น บักน้ำเต้าสองหน่วย แล้วก็ผักปังพร้อม พอได้จิ้มแจ่ว
ชุดใหม่มามันไม่เผ็ดเลยมันหวานเนี่ย พริกอะถ้ามันสมบูรณ์หน่อย
เสร็จแล้วลวกเสร็จแล้วกระเจี๊ยบบวบ ผักปัง บักน้ำ ร้อนๆจ้ะ ลวกจิ้มพริกจิ้มแจ่วเนาะกินพอกินได้แซ่บๆก็ขอบคุณคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องธรรมชาติของเราวันๆเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆที่รับชมจนจบสวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ